สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาให้สามท่าออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะครับผมเองก็ห้าสิบแล้วครับและนี่คุณแม่ผมเองนะครับคุณแม่ผมชื่ออนุวิสรามาสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะนริศราอึ้งรังษีนะคะ อายุ เจ็ดสิบสาม ปีค่ะ
เจ็ดสิบสามปีแล้วคุณเชื่อเปล่า
ตอนนี้ จะพยายามออกกำลังกายทุกวันโดยการเล่นเทมโบลีนนี่แหละค่ะ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณแม่สาธิตเลยแต่ก่อนอื่นจะบอกก่อนว่าแทมโพลีนมีประโยชน์อะไรบ้างสำหรับผู้สูงอายุนะครับทำไมต้องเล่นแทมโพลีนอย่างแรกเลยเพราะว่าคุณแม่ผมผ่าตัดเข่ามา
ผ่าได้ประมาณปีครึ่งผ่าทั้งสองเข่าเลยนะฮะผ่าพร้อมกัน แล้วตอนนี้สบายบือเลยค่ะ เล่นเทมโบลีนอย่างสบายกระโดดกระเดิดสบายมากเลย
เพราะอะไรดีไหมแทมโพลีนข้อสำคัญคือแทมโพลีนเนี่ยไม่มี มันไม่มีแรงกระแทกถ้ากระโดดแบบนี้บนพื้นคอนแบบคอนกรีตอย่างนี้หรือแค่เดินธรรมดาสมคนสูงอายุเดินธรรมดาลงคอนกรีตอย่างนี้ก็แน่นอนมันไม่มีอะไรมารองรับแต่ถ้าแทมโพลีนเนี่ยมาลองกระโดดดู ถ้าแทมโพลีนปุ๊บ คุณกระโดดหรือคุณเดินอ่ะสมมติแกล้งเดินมาลองแกล้งเดินเดินเหมือนกับเดินเหมือนกับคุณเดินบนคอนกรีตอันเนี้ยพอเดินไปปุ๊บสปริงมันรองรับทันทีแล้วมันก็รับน้ำหนักลงไปแล้วก็เด้งกลับมาอันนี้เป็นการออกกำลังกายที่นาซายอมรับและให้การรับรองนะครับผมอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนที่มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้แทมโพลีนวันนี้จะให้สามท่าเอาง่ายๆนะ อ่ะมาลองทำดูข้อแรก
ท่าแรกก็กระโดด
ก็ก็ สนุกสนุก
กระโดดขึ้นลงสนุกสนุกเงี้ยแต่เรามีมีที่ราวจับมันมันไม่มีอันตรายเลยค่ะคนมีสูงอายุมีราวจับสองข้างคุณกระโดดตามตามความต้องการของคุณคุณไม่ต้องให้สูงมากแล้วก็ไม่ไม่ต้องให้เหนื่อยมากแบบเอาพอดีพอดี
เออ จาก อืม ใช่แล้ววางไว้ตรงหน้าเอ่อทีวีก็ได้นะครับวางไว้ตรงหน้าทีวีก็ดูทีวีด้วยดูหนังมาชอบดูหนัง
ค่ะ
Netflix แทนที่จะนอนดูเฉยๆนะครับก็ควรจะยกขึ้นมาออกกำลังกายนิดหน่อยเออเออแล้วก็ท่าที่สองมา
ท่าที่สองก็คือ
ท่าเดินธรรมดา
เดินเดินธรรมดานี่แหละค่ะเหมือนกับเราเดินตามถนนตามอะไรอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่าเราใช้วิธีเดินบนแทมมารินเพราะนั้นมันจะนิ่มแล้วมันจะสบายมากเลยค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว แล้วนิ่มไหมล่ะ มันรองรับการกระแทกนี่คือข้อสำคัญเลยนะครับข้อสำคัญของคนที่แบบว่าเจ็บเข่าตอนอายุสูงอายุเนี่ยก็คือการวิ่งการกระแทกต่างๆบนคอนกรีตนะแต่ว่าแทมโพลีนเนี่ยช่วยรองรับการกระแทกได้นะครับผมโคตรจะ believe โคตรจะชอบแทมโพลีนเลยอ่ะข้อสามอันที่อันที่สามมาทำไง
ทำอย่างนี้ค่ะ
อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ก็กระโดดก็จับข้างเดียวแล้วก็กระโดดไปตามสบายนี้แหละค่ะ
อืม
คือกระโดดขึ้นลงขึ้นลงแทมโบลีนมันทำให้เราลดแรงกระแทกของเราเราจะไม่ปวดเข่าเลยค่ะเราจะสบายมาก
เออ <laughs> คุณแม่ผมเก่งไหม <laughs> โอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะสรุปประโยชน์ของแทมโพลีนนะครับประโยชน์ต่อข้อต่อนะครับแล้วก็ประโยชน์ต่อหัวใจ ประโยชน์ต่อสมองประโยชน์ต่อปอดประโยชน์ต่อกล้ามเนื้อประโยชน์ต่อผิวพรรณนะครับแล้วก็ป้องกันโรคเพราะว่าหนึ่งออกซิเจนสูบฉีดเลือดหมุนเวียนไปทั่วสมองปอดและหัวใจแล้วก็กล้ามเนื้อทุกส่วน หก ร้อยสามสิบแปด ชิ้นทำงานพร้อมๆกันเวลาคุณทำแทมโพลีนนะครับกระโดดแทมโพลีน แล้วข้อสามคือเซลล์ สามสิบเจ็ด ล้านล้านเซลล์โดนบังคับให้เคลื่อนไหว ขยับขึ้นขึ้นลงลงเปิดต่อมน้ำเหลือง อันนี้ผมอ่านจากข้อมูลทางการแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแทมโพลีนนี่เป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งของโลกนะครับ แล้วก็ดีต่อผู้สูงอายุด้วยเดี๋ยวผมยังให้แม่ผมเองใช้และคุณแม่ผมเองเคยผ่าตัดเข่ามาก็ยังใช้อย่างไม่มีปัญหานะครับวันนี้ confirm การันตีด้วยผลลัพธ์ของผมเองนะครับ แล้วใครสนใจแทมโพลีนตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้ในเพจของผมเองเลยนะครับ ตัวเองมั่นใจในแทมโพลีนมาก แล้วก็มี partner ที่รักเรื่องแทมโพลีนเหมือนกัน แล้วเขาก็ผลิตตามงานวิจัยผลิตตามประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ราคาแทมโพลีนตอนนี้เนี่ยจาก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ตอนนี้ราคาพิเศษเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับ หมดแล้วก็ต้องเป็นล็อตใหม่แล้วล็อตใหม่ก็จะราคาสูงขึ้น ตอนนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับสำหรับแทมโพลีนสำหรับผู้สูงอายุตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ สี่สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครสนใจในรุ่นที่ใหญ่กว่านั้นสำหรับ เอ่อ ห้าสิบห้า นิ้วจากราคาเต็ม สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และผมบอกได้เลย ราคาขึ้นตลอดเวลารีบซื้อตอนนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ ซี เอฟ แล้วก็พิมพ์สนใจหรือพิมพ์ ซี เอฟ นะครับ หรือว่า inbox เข้ามาในเพจของผมนะครับ Bundit Ungrangsee หรือถ้าใครดูคลิปนี้จาก YouTube ไลน์ เข้ามาได้ที่ ไลน์ at at bundit นะครับ at บัณฑิตนะครับ เราเจอกันครั้งหน้านะครับ ผมขออวยพรทุกคนที่มีคุณพ่อคุณแม่ให้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ การออกกำลังกายมันดีที่สุดเลยแค่คุณไปซื้อลู่วิ่ง เดี๋ยวตกลงมาอีก แล้วจริงๆมันกระแทกเลยลู่วิ่งก็ยังกระแทกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ราคาสูงด้วย อันนี้ราคานิดเดียวแต่ว่ามันปลอดภัย แล้วก็กระแทกน้อยมาก มันเป็นอะไรที่ผมแนะนำเชียร์เลยนะครับ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ใน inbox ผมนะครับ ผม Bundit Ungrangsee และนี่คุณแม่ผมนะครับ
นลิศลาอึ้งรังษีเชิญชวนนะคะทุกๆคนรีบโทรเข้ามาด่วนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย